ออโต้ เขย่าเพื่อ ปืนไม่มี recoil <laughs> ลองยิงขวดแตกไหม ไม่เหลือนะครับ ว้า ไม่ธรรมดา สวัสดีครับ TaLk BB Gun EP นี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเริ่มเล่นปืนไฟฟ้าใช้งบเท่าไหร่นะครับ สำหรับคนที่กำลังมองปืนไฟฟ้าอยู่นะ แล้วก็ อยากจะรู้คร่าวๆนะครับว่าเราจะใช้งบประมาณกี่บาทนะในการเล่นนะครับ เอาแบบเริ่มต้นเลยนะ ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ แบบเริ่มใหม่เลย เริ่มใหม่เลยอันดับแรกเราก็ต้องดูตัวปืนก่อนนะครับ ว่าเราชอบปืนแบบไหนนะ ตัวนี้เป็น ENC นะครับ รหัสรุ่น 302 นะ อันนี้เราไปซื้อที่ร้านนะครับ ก็แล้วแต่เราชอบเลยนะไอ้พวกปืนพวกเนี้ย มันก็มีหลายเกรดหลายแบบนะ อันนี้เป็นรุ่นกลางๆนะครับ ก็จากที่เล่นมามันก็เล่นได้นะ ไม่ขี้เหร่นะ ราคาก็ประมาณ ตอนที่ซื้อตอนนั้นนะ ประมาณนี้นะครับ พอเราได้ปืนมาแล้วนะ มันก็ยังเล่นไม่ได้นะครับ มันเป็นไฟฟ้าเนาะมันก็ต้องมีแบตเตอรี่ด้วยนะ แบตตัวนี้ก็เป็นของ Firefox นะครับ เราซื้อมาตอนนั้นน่าจะประมาณ 650 นะ แบตเตอรี่นะครับ ก็บวกไป 650 มันมีหลายเกรดนะ เราต้องสังเกตไอ้ตัวเนี่ยครับไอ้ตัวเล็กๆตรงนี้มันจะมี 20C 25C พวกนี้นะครับ ราคามันจะไม่เท่ากันนะ 25C ไฟมันก็จะแรงกว่านี้นะครับ แต่นี้ก็ พอเล่นแล้วนะ มีแบตแล้วก็ต้องมีเครื่องชาร์จนะครับ เครื่องชาร์จตัวนี้เป็นรุ่น B3 นะ รู้สึกว่าเราจะซื้อในแอปนะครับ ซื้อออนไลน์เนาะ ราคามันประมาณ น่าจะ 250 300 นะ ก็บวกไป 300 แล้วกันนะจำไม่ได้แล้ว ซื้อมานานแล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณ300แหละ ไม่น่าเกินนี้นะ มันมีหลายรุ่นหลายราคานะ เป็นพันก็มีนะ100กว่าบาทก็มี แต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า อันนี้ก็ประมาณ300แล้วก็ต้องมีตัววัดประจุไฟแบตด้วยนะครับ ตัวเล็กๆแบบนี้นะ ไม่อย่างนั้นเราจะไม่รู้นะครับว่าแบตเตอรี่เราเหลือมากเหลือน้อยขนาดไหนนะครับ มันต้องใช้นะ มันต้องเวลาเก็บแบตอะมันต้องวัดประจุไฟนะ เสียบเข้าไป เซลล์2 4.15 เซลล์3 4.10 ทั้งหมด 8.26 เซลล์ที่1เจ๊งไปแล้วนะครับ ก็ <laughs> ประมาณนี้แหละ เราจะได้รู้นะว่าแบตเราพังไม่พังนะครับ เราต้องมีตัวนี้ด้วยนะ ตอนนั้นเราซื้อมา น่าจะ60 บาทประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ ก็บวกไป มีปืนมีแบตแล้วก็ต้องมีกระสุนนะครับ กระสุนก็แล้วแต่เราชอบเลยนะ ตัวนี้เป็น Golden Ball นะครับ 0.20 กรัม 4,000 นัด จริงๆแล้วปืนไฟฟ้ามันควรจะใช้สัก 0.25 นะ ถ้าอยากให้มันยิงแม่นนะ แต่ว่า 20 ก็ยิงได้นะ อาจจะไม่แม่นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยิงได้อยู่ ถุงนี้ก็ประมาณ150 บาท 160 บาทประมาณนี้นะครับ ก็บวกไป เอาประมาณ150แล้วกัน ซิลิโคนต้องใช้ไหมสำหรับปืนไฟฟ้า จริงๆแล้วมันก็ต้องใช้นะครับ ฉีดในจุดที่มันเสียดสีพวกนี้ เนี่ยพวกนี้มันเลื่อนได้น็อตที่มันหมุนได้อย่างเงี้ย แล้วก็ ฉีดในลำกล้องเพื่อทำความสะอาดก็ได้นะ แต่เกียร์บล็อกอ่ะมันไม่ต้องฉีดนะครับ ถ้าฉีดเข้าไปด้านในตรงนี้มันจะช็อตนะ ปืนก็จะพังนะครับ ไฟกับน้ำมันก็ไม่ควรอยู่ใกล้กันนะ แต่ก็ต้องใช้อะแหละ ก็บวกไปอีกนะ กระป๋องนี้ก็100 100นะครับ ตัวแส้ต้องใช้ไหมแส้ทำความสะอาด อันนี้มันแถมมากับปืนแก๊สนะ ปืนแก๊สส่วนใหญ่อะมันจะมีแส้แถมมาให้นะ บางรุ่นนะ ไฟฟ้าบางรุ่นก็มีแถม แต่ว่า ของ ENC อ่ะมันไม่แถม ถ้าเราจะใช้ก็เราต้องใช้แส้ของปืนจริงนะครับ .22 ใช้ได้นะ ถ้าอยากใช้นะก็ประมาณ200กว่าบาท อันนี้เราจะไม่บวกเข้าไปนะ มันก็แล้วแต่ว่าจะใช้ไม่ใช้นะครับ ถ้าไม่ใช้แส้ก็หาลวดหาอะไรยาวๆก็ได้นะ มาทำเป็น แส้แทนก็ได้นะ ก็ประมาณนี้ รวมแล้วจะต้องใช้งบเท่าไหร่นะครับ ในการเล่นปืนไฟฟ้าพาม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้คือ รุ่นกลางนะ มันมีรุ่นแพงก็มีนะ กระบอกก็ เป็นหมื่นก็มี หรือว่ารุ่นถูกก็มี แต่ว่าก็ไม่ได้ถูกมากหรอก ก็ 4,000 ปลายๆ <laughs> แต่ถ้าจะเอาแบบพอดีพอดีก็ประมาณนี้ได้นะครับ ถ้าเราเริ่มใหม่เลยอะเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่แรกเลยอะมันจะต้องซื้อหลายอย่างนะครับ ราคาก็อาจจะสูงหน่อยนะ แต่ถ้าเรามีอุปกรณ์อยู่แล้วเนี่ยมีแบตมีกระสุนมีอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะ เราซื้อปืนมาเล่นอย่างเดียวอ่ะมันก็จะราคาไม่สูงมากนะครับ อย่างตัวเราเองอ่ะกระบอกเนี้ยเป็นกระบอกที่สองนะ เราก็ซื้อแต่ปืนนะครับซื้อแต่ปืนมาอย่างเดียว กระบอกแรกเราเป็น AK เนาะ AK ก็ไม่ได้แพงมากนะ AK มัน รู้สึกว่าจะ 5,000 กว่าบาทนะแต่ก็แพงกันแหละ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาคุยอะไรให้ฟังอีกก็คอยติดตามรับชมแล้วกัน ไปแล้ว สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวจะมายิงเล่นสักหน่อยนึงครับ เพราะว่าเพิ่งชาร์จแบตไปนะ เดี๋ยวแบตมันจะบวมนะครับ ปกติเราจะยิงประมาณ 15 เมตรนะ เดี๋ยวจะมาปรับ hop ให้มัน พอดีกับระยะที่เราจะยิงนะครับ อันนี้น่าจะประมาณ 8 เมตรอ่ะ จะลองยิง ขึ้นไปหน่อย โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือพอดีกับระยะที่ยิงตอนนี้นะ ประมาณ 8 เมตรนะครับ ก็ปืนไฟฟ้ามันเป็นปืนที่มีความแม่นยำสูงนะ ถ้าเราตั้งดีๆนะครับ เนี่ยมันจะแม่นมากเลยนะ เหมาะสำหรับยิงเป้าเล่นอยู่ที่บ้านชิวๆนะ แต่ต้องใส่แว่นด้วยนะ เพราะว่าแรงสะท้อนมันเยอะนะครับ ความแรงประมาณ 350-400 นี่ก็บวกกับลำกล้องที่มันยาวขนาดนี้ แรงมันจะเยอะนะ แม่นมาก ออโต้ดูซิ ล่วงไปแล้วนะครับ ว้า ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับปืนไฟฟ้านะ ถ้าใครอยาก ซื้อมาเล่นก็ เหมาะสำหรับยิงเป้าครับ แล้วก็วางโชว์สวยๆนะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมไปจริงๆแล้ว สวัสดีครับ